ครับ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ สืบเนื่องต่อจากปลาบักหล้าไปหามาเนาะ ได้เป็นปลาค่อ เฮ็ดแดดเดียวไว้พี่น้อง คิดใส่บักถั่วในตู้เริ่มเฒ่าแล้ว ตำบักถั่วเฒ่านี่แหละกินกับทอดปลาใส่เที่ยงบ่ายๆ มันคือจะส่วงดีเนาะ เอาไปกันเลย ตำบักถั่วก็บ่ได้ยาก พริกกระเทียมใส่ไป บักถั่วนี่ใส่ไว้โดนบ่ได้เด้ ตู้เย็นนี่มันเฒ่าขึ้นเฒ่าขึ้น จักเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่หากเป็นบักถั่วอ่อนตำบ่แซ่บส่ำบักถั่วเฒ่าเด้อ เขาว่า ว่าซั่นล่ะ แฮ่งเฒ่าแฮ่งแซ่บหั้นน่ะ ตำซอยบักถั่วลงครกโศกด้วย ต้องคนกำลังดีๆ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กำลังบ่ดีนี่ขอบอก <laughs> ปวดแขนพุ้นแล้ว ตำบักถั่วนี่มันหยาบ อ่ะ ปรุงรสก็บ่ได้ยากครับ แค่ตำบักถั่วนี่ ผงชูรสลงไป น้ำปลาร้าต้มพอดีเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็ซิมแล้วก็ควัดครกอีกแล้ว บักนัดควัดโคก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 อีกละ นัดใส่ผักขะแยงกินกับเด้อ ทีแรกว่ามันสิบ่คือ กินไปกินมาคือพี่น้อง กับพาดใส่ปลาแดดเดียวของบักหล้าไปหานี่แหละครับ ใส่ท้ายก็ว่ามันจะส่วงๆ เบิ่งหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย มาเด้อครับ กินตำถั่วยามบ่ายๆ กับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับ